สั่นแล้วนะ
เร็วๆเดินมา
สั่นแล้วมันสั่นแล้ว
กลัว อุ้มหน่อย อุ้มหน่อย เฮ้ยกลัว
อันนี้เป็นจริงหรือแกล้งนะคะมันแสดงหรือยังไงนะคะ
หนึ่งศึกษาฟัง
ไปออกไปเดี๋ยวไหว้ท้าวเวสสุวรรณขอให้เป็นให้ YouTube ปังๆ <laughs> ตอนนี้คนติดตามอยู่แค่กี่คน237 คนฝากติดตามหน่อยนะคะทุกๆคน วันนี้ มาวัดหงส์ทอง เคยมานานแล้วยังไม่พัฒนาขนาดนี้เลย นี่โหคนเยอะมากเลย รู้สึกกล้องไม่โฟกัสเมื่อกี้ โทรศัพท์ตก ของกินเยอะแยะเลย เราก็ ไม่รู้ว่ามันจะพัฒนาขนาดนี้ไปกินอยู่นู่นแถวบางปูเนาะป่าบ้าเนาะ ที่นี่ของกินเต็มเลย อันนี้เราจะไปดู สะพานกระจก ไปดูกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไงสะพานกระจกของวัดหงษ์ทอง ซื้อตั๋วก่อนต่อแถว ซื้อตั๋ว
นะ
อันนี้หมุนเวียนคู่ละ30ท่านละ20เป็นอะไร <laughs> นี่เธอรองเท้า ขึ้นไปจะไปเดินบน
มันจะพา
สะพานกระจกใช่ไหมพิมพ์
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับวันนี้น้องภีมมาวัดหงษ์ทองมาเดินสะพานกระจกกันครับผม <laughs> บายนำเลยพิมพ์
เดินเลยครับ เดินเลยครับ เดินตรงนี้ลูก
โอ้วิวสวยมากเฮ้ยเราจะเห็นแล้วนะเราจะเห็นกระจกแล้วนะ
กล้าเดิน
<laughs> เท้าแม่ตลกวะ
กลัวไหม
ทำไมเรา
กลัวไหม
เท้าแม่ใหญ่อ่ะ
จะเดินได้
เอ้ยพิมพ์กลัวหรือเปล่า
ได้ไหมไม่หนูไม่กลัว
ทำไมหนูไม่กลัว
ข้างนอกอย่างเดียว
เหรอ เห็นน้ำเลยตก ถ้ามันบุ่มลงไปอ่ะ ตกน้ำป๋อมแปมเลยนะ
แม่ดูตรงนี้ดิ
เดินเองดูดิ ไม่ต้องจับปลาดิ เดินเอง ไม่กลัวเดิน เดินเองสิ
ไปเดินไป
มือสั่นเลย
เล่นอะไรตรงนี้
ไม่แบบว่าอะไร
จับมือทำไมอ่ะไหนบอกไม่กลัว
พูดแต่จะ
ไหนบอกไม่กลัว
ไปละ ไปละ
ลูกไม่กวาด
ไปสิโอ๊ยทำไมหยุดชะงักอ่ะเออเออเดิน เอาทำไม เดินมาสิ มาเดินมาแล้วเร็ว เดินมา
ทำไมไม่ขยับอ่ะป๊า
ขยับเข้า
ขยับดูดิ
มาเดินมาเดิน อะไรลูก อะไร
ไหนบอกไม่
ไหนบอกไม่กลัว
เจี๊ยบ
อะไรนะ
เจี๊ยบ เจี๊ยบ
ดูสิ
ยิ้มมีปลาเปล่าดูสิ
ดูสิ โอ้ย
ปลาเปล่า
อุ้ย ถ้าเกิดตกลงไปทำไงเนี่ย เฮ้ย ฮะถ้าตกลงไปทำไง
หนูมือสั่นแล้วเนี่ย
หนูมือสั่นเลยเหรอโอ้โหไหนมือสั่น โอ้โห กลัวจนมือสั่นเลยเหรอ ไหว้พระก่อนลูกไหว้พระโอ้เราเดินมาถึงนี่แล้วเราไหว้พระ
แม่
ครับ
เขาไม่ให้ไปนู่นเหรอ
ไม่ เราไหว้พระก่อน ไหว้พระขอพร
กี่เมตรนะพ่อ40 เมตรอ่ะ
40
ทำไมไม่บอก ทีนี้ตรงนี้
นี่ภาพบรรยากาศ นี่ดีนะมาช่วงบ่าย 3แดดค่อยๆจางลงไปแล้ว มาตอนบ่ายโอ้โหแดดแรงน่าดูเลย เราจะขึ้นไปข้างบนนู้นด้วยไปดูวิวข้างบน เอาทำไมไม่เดินอ่ะ ทำไมไม่เดิน ทำไมไม่เดิน ลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นเหรอ ลุกขึ้น ไปเลยค่ะ
แม่
ครับ ไปเดินไป อ่ะเดินดีๆดิลุกได้ไหม ไปเดิน
บอก
จะถึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปสิเดิน
สำคัญจะบอก
ทำอย่างนี้มันปลอดภัยกว่าเหรอ ฮะ
ปลอดภัยกว่า
เฮ้ยปี
ถ้ายังไม่
มันสั่นแล้วนะมันสั่นแล้วนะ
เร็วๆเดินมา
สั่นแล้วมันสั่นแล้ว
กลัว อุ้มหน่อย อุ้มหน่อย
อันนี้เป็นจริงหรือแกล้งนะคะมันแสดงหรือยังไงนะคะ
สมุทรสาคร
นะ
สินสมุทรสาคร
อะไรนะสินสมุทรสุดสาครเหรอ
อภัยมณี
มีพระอภัยมณีด้วย มีม้า นิลมังกร
อ้าวทำไมปล่อยทองอ่ะ
โอ้มีครบเลยเนี่ย มีนางยักษ์ ว้า
ทีม
วพี่มองข้างนอก
ทะเลนะ
โอ้ลิฟแก้วลิฟแก้ว
แม่มังกรสวยเหมือนกัน
เหมือนกันไอ้กันจะกลัวเลยไอ้กันไม่กล้าขึ้นบันไดเลื่อน มันเลื่อนไฟฟ้า
เอออยากมันจับ
ฟิล์ม
กลัวไหม
ฟิล์ม
บันไดเลื่อนเนี่ยขึ้นเร็วกว่าบันไดเลื่อน
ฟิล์ม ฟิล์ม หนูหัวเราะโอ้โหหนูหัวเราะแสดงว่าหนูไม่กลัว
ชั้น
โอ้สูงแล้วนี่ สูงแล้วเนี่ยโอ้สวยเห็นโบสถ์ไอเห็นเจดีย์ใช่ไหม
มาก
11ชั้นนี่หว่า
โอ้
11นี่ไง
เร็ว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 
โอ้มาดูวิวมาดูวิวโห วิว อุ้ยถ้ามาช่วง เดี๋ยวนะ ป๊าป๊าอยู่ไหนอุ้ยถ้ามาช่วงตะวันตกดินนี่สวยมากเลยนะเนี่ย ไปไหนแล้วลูกอยู่ไหน ป๊าป๊าถ้ามาช่วงตะวันตกดินสวยมากเลยนะเนี่ยตรงนี้เนี่ย วิวสวยทุกคน ว้าว ลูกอยู่ไหน โอ้ไปอยู่นู่นละแม่พาไปดูวิวกัน ออกไปเดี๋ยวไหว้ท้าวเวสสุวรรณขอให้เป็นให้ YouTube ปังๆ <laughs> ตอนนี้คนติดตามอยู่แค่กี่คน 237 คนฝากติดตามหน่อยนะคะทุกๆคน YouTube ที่ลงไปอาจจะบอกว่าไม่ค่อยจะอะไรมากมาย แต่ก็ขอฝากอ้อมอกอ้อมใจให้ทุกคนติดตามหน่อยนะคะ อยู่ไหนแล้วล่ะลูกชาย อ้าวลูกหาย
เขาออกกระจก
หืม เออ พิมพ์ลงไปไหม ลงไปปะ ไปไหม
เขาออก
ก็เขามีอะไรให้ดูหรือเปล่า ลองไปดูสิ อันนี้ชั้น11ใช่ไหม อันนี้ต้องเป็นชั้น10มีอะไรหรือเปล่า
2 3 4
อ๋อ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ห้องเปล่าๆ ไม่มีอะไร
9 2 3 4 5 6 7 8
หืม ลมเย็นมากเลยเนาะพิมพ์ ลมเย็นไหมครับ เย็นเย็น
ถ้าป๊าป๊าแหย่ตรงนี้มันตกลงไปนะ
ถ้าเขาทำกระจก อ้อมโบสถ์นี่เจ๋งมากเลยเนาะป๊าป๊า สุดลูกหูลูกตาเลย